เล่าแบบสรุปสั้นกล้อง Sony FX2 ผมเอาไปถ่ายภาพนิ่ง Portrait อัลบั้มแรกอัลบั้มนี้ ผมใช้ Creative Look เป็น FL3 แล้วยิงแฟลชด้วยครับ มันได้โทนฟิล์มแบบถูกใจ Gen Z เลย แล้วผมก็ถ่ายวิดีโอ Portrait มาด้วยในอัลบั้มนี้ ถ่ายเป็น S-Log 3 แล้วเอามาทำ Color Grading ได้สีเป็นแบบนี้ นอกจากนั้นผมยังเอากล้องถ่ายหนังเนี่ยมาเป็นกล้องถ่าย Vlog ติดเลนส์ FE 16 f 1.8G เข้าไป เปิดกันสั่น Active สลับกับ Dynamic Active กันสั่นมันดีมากเลยฮะไอ้เวลาที่ถือเซลฟี่นี่ก็ประมาณหนึ่งแต่เวลาที่ถือแล้วถ่ายน้องมุกไปด้วยเนี่ยมันนิ่งมากๆเลย แล้วยิ่งตอนที่ผมอยากได้ความนิ่งแบบตอนที่เดินถือถ่ายแล้วก็ถ่าย subject ถ่ายบรรยากาศอะไรแบบนี้นะ ผมเปิดกันสั่น Active ออกมาแล้วเดินถือถ่ายอย่างนิ่งเลยคุณ แต่ผมเดินแย่ๆไม่ ninja walk นะตอนนั้นน่ะเดินแบบสบายๆเหมือนถ่าย vlog กับคุณเนี่ยแหละ แล้วสีที่ได้มา color grading โดยดูสไตล์สีจากคุณกิฟลี
ก้าวบอกเลยว่าสวยมากจริงๆ ให้เครดิตเขาเลย
ขอบคุณครับกิฟลี
ขอบคุณค่ะ สวยมันทำให้เราได้ vlog สีสวยๆอ่ะ ไม่จำเป็นจะต้องแหมสีสวยเฉพาะงานวิดีโอจริงจังเท่านั้นนะ vlog สีสวยก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะ การที่มันกันสั่นดีอ่ะบางทีถ่าย vlog เราควบคุมสถานการณ์ได้ยากเหมือนกัน บางทีเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่นึกออกมาเราเซลฟี่ตัวเองอ่ะเราก็จะบังคับอะไรมากไม่ได้ เดินไปด้วยบางทีก็มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยเพราะงั้นความให้มันนิ่งให้มันดีอย่างเงี้ยถือว่าเป็นประโยชน์มากกับการถ่าย vlog
ส่วนการถือน้ำหนักผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักมาก ถือถ่ายเซลฟี่แบบนี้แต่ไม่ได้ถ่ายนานน่ะไม่มีปัญหา แล้วยิ่งเอามาถ่าย2มือแบบถ่ายเพื่อนอย่างเงี้ยยิ่งไม่มีปัญหาเข้าใหญ่เลย
ก้าวคิดว่าอยู่ที่เลนส์ที่เลือกด้วย
ผมเลือกเลนส์เบา แล้วผมก็เอากล้องตัวนี้ไปถ่ายภาพนิ่ง แต่ใช้สีเป็น S Cinetone สีที่ได้เนี่ยหวานสุดๆ น้องกันเนี่ยชอบใจมากเลยฮะ และผมก็ยังเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายภาพนิ่ง แต่เปลี่ยนโปรไฟล์สีเป็น S-Log 3 ถ่ายเป็นภาพนิ่ง แล้วมาทำ Color Grading ใน DaVinci Resolve มันก็ทำได้ครับ แล้วผมเลือกเป็นไฟล์ HEIF มันจะเป็นไฟล์ที่ได้บิตสีที่สูงกว่าไฟล์ JPEG ถึง 16 บิต 422 กันเลยทีเดียว การไล่โทนนี่โคตรดี มาทำ Color Grading ใน DaVinci Resolve แล้วได้เป็นอัลบั้มภาพนิ่งที่ได้โทนสีแบบ cine แล้วผมก็ยังไม่พอ ผมยังเอา FX2 ไปถ่ายภาพนิ่ง Portrait คราวนี้เลือก Creative Look เป็นแบบ FL2 มันจะมีความนัวมากกว่า FL3 อัลบั้มนี้มันก็ได้mood ดีๆ แสงดีๆ นุ่มๆ เท่ๆ แต่ละมุน และผมก็ลองเอาไปใช้กับงานถ่ายกลางคืนดู ถ่ายทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ภาพนิ่งใช้ Creative Look เป็นแบบ Vivid 2 วิดีโอ ถ่ายเป็น S-Log 3 แล้วมาทำ Color Grading ถ่ายน้องเจนนี่ที่เป็นนักมวยปล้ำ การใช้งานในเวลากลางคืนมันดีมากเลยครับ ในที่แสงน้อยการโฟกัสไม่มีวืดวาด เรื่อง noise เรื่องอะไรไม่ได้เป็นปัญหาเลยครับ การถ่ายกลางคืนสำหรับ FX2 ผ่านครับ